รักหลง หลงรัก รักหลงนะ หลงรักหลงโกรธไปโทษใครเนาะ มันบ่โทษใจเจ้าของได้ดินี่ ที่มันหลงมาโทษบักมันไปหลง มันไปหลงพี้ อันสิ่งนั้นมันก็อยู่แต่มันนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่หลงรักและหลงซังมันสั่งสมมานมนาน จนเป็นอุปาทานหนาตึบนะแหม ความหมาย เมื่อไปเห็นเจอรูปนิดรูปหน่อยมันก็ต้นนี้ไหลหลอดออกมา เสียงอยู่ในใจ หลงกลิ่นอยู่ในใจ หลงรูปอยู่ใน หลงรสอยู่ในใจเฮาพี้เด้ อันนั้นบ่ได้รู้เรื่องเขาดอก คือฮอดเขาว่าซั่นสินะ เขาละนอนนับคนสวดๆ อยู่ คือซังเขาว่าซั่น เขาละกินอยู่ดีกินหวานว่าซั่น พี้บักมันคืดพี้ ต้นตอเรื่องน่ะแหม นี่ ย่นย่อมาหากกหากระบาลมาพี้ หาต้นหาตอของเรื่องพี้ นี่ต้นของบุญ ต้นของกุศล ต้นของบาปอยู่พี้ นี่ เฮาก็เลยมาทำลายตัวนี้ เมื่อทำลายเนี่ย จิตไม่มีดวง มันเลยไม่มีบุญมีบาปจะได้บัดนี้ ยังเกิดขึ้นก็หายปัดผ่านไปผ่านไป สักแต่ว่ารู้เด้ เสียงสักแต่ว่าเสียง รูปสักแต่ว่ารูป รสสักแต่ว่ารส กลิ่นสักแต่ว่ากลิ่น โผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในใจเราหมดไอ้ที่ว่านี่ มันได้ไปเกิดอยู่ในรูปเด้ คันถ้าเขามาเห็นตรงนี้มันสิง่าย เขาเลยปักสักลงอด ปักสักลง สักแต่ว่า สักแต่ว่ารูป สักแต่ว่ารส สักแต่ว่ากลิ่น สักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่า สักแต่ว่า สิ่งนั้นบ่มีความหมายเด้ รูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เด้ ความหมาย มันเกิดอยู่ในใจเฮาทั้งหมดเด้